เชิญครับ
ห่างไกลเท่านั้น ยังส่งผลให้ประเทศชาติและสังคมไทย มีความเจริญ
ร้องเพลงสดุดีพระแม่ไทยสองรอบนะครับ แม่ไทยสองรอบครับ แล้วกล่าว ทรงพระเจริญตามท่านประธานเทียน ถวายพระพรชัยมงคล ให้สว่างไสวสวยงาม นะครับถือตรงกลางนะครับ เมื่อเทียนติดแล้ว แสงเทียนจะส่อง ตรงหน้าของท่าน
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ